ร์อาทิตย์การระบาดระลอกใหม่ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตแล้ว สี่ รายนะครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ช่วงของการแถลงโดยกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอโอภาส การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็ให้หน้าจอนี้เรามา
ค่ะ
นั่นก็คือผู้เสียชีวิตทั้ง สี่ ราย อย่างรายแรกครับเป็นชายไทยอายุ สี่สิบห้า ปี เขามีปัจจัยเสี่ยงคือเป็นเบาหวานและเป็นโรคหัวใจขาดเลือด รายที่สองเป็นชายไทยอายุ เจ็ดสิบ ปี คนนี้ติดเชื้อจากเมียนมา อายุก็มากประกอบกับมีโรคหลอดเลือดสมอง คนนี้อย่างที่เราไล่เลียงไปเมื่อวานว่ามีประเด็นคือ จริงๆรักษาอยู่ระยะหนึ่งแล้วจนโควิดเนี่ยเชื้อหมดไปแล้ว
อืม
แต่เสียชีวิตด้วยโรคแทรกซ้อน ติดเชื้อประจำถิ่นจากโรงพยาบาล ก็เลยเสียชีวิต รายที่สามเป็นชายไทยอายุ สี่สิบสี่ ปี คนนี้ไม่มีโรคประจำตัว แต่ กว่าจะมาหาหมอเนี่ยอาการหนักมากแล้ว
ค่ะ
ถึงมาหาหมอแล้วก็เสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น รายสุดท้ายก็คือรายที่สี่เป็นหญิงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน คุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยมีประเด็นหมดเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือว่าไม่มีอะไรที่เป็นข้อสงสัยแล้วเสียชีวิต แต่ทั้งสี่คนมีประเด็น คุณหมอโอภาสบอกสรุปอย่างนี้นะครับว่าข้อสังเกตที่สำคัญคือ ถ้าท่านเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอยู่ในกลุ่มเสี่ยง เป็นผู้สูงอายุ เป็นโรคเบาหวาน ความดัน หลอดเลือดสมอง หรือโรคเรื้อรังอื่นๆ กลุ่มนี้เวลาติดเชื้อเนี่ยจะมีอาการที่รุนแรง ถ้าหากสงสัยขอให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วน เมื่อมีอาการขอให้พบแพทย์ทันที การไปโรงพยาบาลช้าจะเป็นสาเหตุทำให้ท่านเสียชีวิต อันนี้ก็ต้องเอามาย้ำกันนะฮะ บางรายเนี่ยไปช้าปุ๊บไปถึงไม่ทัน
อืม
เช้ารุ่งขึ้นเสียชีวิตเลยเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นประเด็น เอามาย้ำเตือนกันอีกครั้ง พูดถึงผู้เสียชีวิตเนี่ยจะมีอยู่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้หญิง และเมื่อวานนี้ช่วงของการแถลงโดยสบคมีการระบุว่า คือเป็นนักพนันติดเชื้อ
ค่ะ
คือเหมือนไปเล่นอยู่ที่บ่อน เพจเมืองดังพัทยาครับ พัทยา Watchdog ออกมาบอกว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยชื่อเจ๊แตนเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ที่นาเกลือ ทางพัทยาพัทยา Watchdog เนี่ยเขาได้รับการ ประสาน
ค่ะ
จนได้ข้อมูลแล้วก็ญาติเนี่ยอยากจะให้เปิดเผย คือเขาติดจากคนสนิทที่ไปอยู่ที่บ่อน
อืม
ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ชอบเล่นการพนัน
เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิด
เท่านั้น
อืม
ที่พอข่าวออกไปเอาส่วนหนึ่งก็เขาก็แหมครอบครัวก็เสียใจใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วสภาพจิตใจของลูกสาวเขาก็ย่ำแย่ด้วย และในมุมหนึ่งเนี่ยเขาชื่นชมเจ๊แตนคนนี้ด้วยนะ คนในพื้นที่อ่ะเพราะหลังจากรู้ว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงสัมผัสกลุ่มเสี่ยง
ค่ะ